สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ Nui Davis Life in USA นะคะ ก็มาพบปะพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆนะคะ ที่สนใจงานนวดที่อเมริกานะคะ ได้ฟังแล้วก็ถ้าสนใจก็ลองคิดและพิจารณาดูนะคะ ก่อนอื่นเลยนุ้ยต้องบอกก่อนว่าหัวข้อนะคะก็คือ ทำยังไงนะคะถึงจะได้มาทำงานนวดที่อเมริกานะคะทำงานนวดที่เมืองนอกนะคะ มีคุณสมบัติอะไรบ้างที่เขาจะพิจารณานะคะ ตอนนี้เนี่ยนุ้ยนะคะทำงานที่สปานะคะทำงานกับฝรั่งนะคะ ไม่ได้ทำงานนวดที่ร้านคนไทยหรือว่าทำนวดไทยนะคะ เพราะว่านุ้ยเรียนที่นี่นะคะเป็นนวด Swedish นะคะ หรือว่านวดน้ำมัน oil นะคะ คือนวดไทยเนี่ยนุ้ยนวดไม่เป็นเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนุ้ยก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่สนใจนะคะ ที่อยู่อเมริกาและนะคะมีความต้องการที่ อยากจะเรียนเพิ่มเติมนะคะ และก็สอบนะคะ และขอใบอนุญาต license เพื่อทำงานนวดนะคะ ในการที่เขาจะรับเราเข้าทำงานนะคะ หนึ่งเลยนะคะ คุณนะคะต้องมีใบกรีนคาร์ดนะคะ เป็นพลเมืองที่พัก อาศัยที่อเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ จะเป็น citizen นะคะกรีนคาร์ดนะคะ มีใบอนุญาตทำงาน ตรงนี้เนี่ยก็คือผ่านไปแล้ว1ด่านนะคะ นุ้ยอยากจะบอกว่าถ้าใครมาวีซ่าประเภทอื่นแล้วมาทำงานนะคะ หรือมาทำงานนวดนะคะ ก็ถือว่าไม่ถูกจุดประสงค์นะคะ ไม่ถูกหลักในการทำงานโดยตรงนะคะ เพราะว่าถ้ายกตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณมาวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วคุณก็มาทำงานนะคะ ก็ถือว่าไม่ถูกกฎหมายนะคะ ถ้าหากเกิดกรณีนี้ขึ้นมานะคะ คุณทำงานในร้านนวดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ มาตรวจนะคะ แล้วก็บางทีนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ อาจจะ มีการเขาเรียกว่า สมมุติตัวเองนะคะ เป็นลูกค้านะคะ เป็นลูกค้านะคะ ไปใช้บริการนวด แต่ความจริงเนี่ยเป็นตำรวจนะคะ เขาก็จะสุ่มจับนะคะ คุณนะคะ แล้วก็ขอดูใบอนุญาตนะคะ ว่าคุณมีใบอนุญาต license นวดไหมนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณไม่มีคุณก็โดนจับนะคะ ติดนะคะ ติดแบล็คลิสต์ เสียประวัติ และเสียเงินด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ เจ้าของร้านนะคะ ก็จะมีความผิดไปด้วยนะคะ เพราะว่ารับคุณเข้าทำงานนะคะ เพราะว่าความจริงเนี่ยมันต้องมี license ทำงานที่ถูกต้องนะคะ มีกรีนการ์ดหรือว่าเป็น citizen นะคะ โดยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เรื่องที่2ก็คือเป็น license ที่ Therapist นะคะ Massage Therapist ที่ต้องมีนะคะ หลังจากที่เราเรียนนะคะจบนะคะจากที่โรงเรียนเนี่ยแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการสอบนะคะเพื่อขอใบอนุญาตนะคะเป็นประกอบวิชาชีพนะคะ ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือใบอนุญาตทำงานนะคะ เป็นหมอนวดที่อเมริกาหรือว่า Massage Therapist นะคะ กรณีที่ได้ใบอนุญาตมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีวันหมดอายุนะคะ คุณก็ต้องต่อตามที่ ใบอนุญาตเนี่ยคุณบอก อาจจะอยู่ที่ราวๆ2ปีนะคะ2ปีนะคะ ก็ต่อใบอนุญาต1ครั้งนะคะ นุ้ยมีคลิปนะคะที่เกี่ยวกับการเรียน Massage Therapist แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวนุ้ยจะแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการสอบนะคะ ขอ license หรือว่าสอบ MBLEx นะคะ ให้เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยได้ ดูนะคะ แล้วก็ฟังเป็นข้อมูลอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นุ้ยขอหาข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากจะพูดเกี่ยวกับทางด้านนี้นะคะ เพราะว่ามีคนสนใจนะคะ แล้วก็รอฟังนะคะสำหรับคนที่เรียนจบแล้วนะคะ แต่ว่ากำลังเตรียมตัวสอบเนี่ยนะคะ ก็กำลังหาข้อมูลก็มีนะคะ บางคนนะคะอาจจะอยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะ ก็จะได้รู้เป็นแนวทางเอาไว้นะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณสมบัติที่ต้องมีเลยเนี่ยก็คืออย่างที่นุ้ยบอกนะคะ คุณต้องมีกรีนคาร์ดหรือว่าใบอนุญาตทำงานนะคะ หรือว่าเป็นประชาชนที่นี่นะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ 2นะคะ คุณต้องมีใบ license นะคะ ใบ license อนุญาตทำงาน ใบ license massage therapy นะคะ หลังจากที่คุณสอบ MBLEx นะคะ หลังจากที่เรียนจบจากโรงเรียนคุณก็ต้องสอบนะคะ ขอ license นะคะ ถ้าได้แล้วเรียบร้อยเนี่ย คุณก็ไปสมัครงานได้เลยทันทีนะคะ ก็คือมี 2 อย่างนี้นะคะทางร้านที่สปา หรือว่าร้านนวดต่างๆนะคะ ที่เป็นแฟรนไชส์หรือว่าเป็นร้านเกี่ยวกับหมอนะคะ หมอจัดกระดูกนะคะ ถ้ามีเกี่ยวกับหมอจัดกระดูกเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปทำงานกับเขาได้เหมือนกันนะคะ ที่คลินิกคุณหมอนะคะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะคะว่าเขามีการเปิดรับไหม เราก็ต้องเป็น walk in หรือว่าดูจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อหาข้อมูลอีกทีหนึ่งนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับสาวๆนะคะ หรือว่าหนุ่มๆที่สนใจนะคะ ที่อยู่เมืองไทยนะคะ นุ้ยขอบอกก่อนเลยว่า กรณีนี้ก็คือคนที่อยู่ในอเมริกานะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย จะมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้าง 100% นะคะ ที่จะได้งานนี้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณขอวีซ่าอย่างอื่นมา อย่างเช่นวีซ่าท่องเที่ยวแล้วมาทำงานเนี้ยมันก็ไม่ถูกจุดประสงค์หลัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณทำอย่างนั้นก็จะติดแบ็คลิสต์กับตัวคุณเองด้วยนะคะ ถ้าหากว่าโดนจับนะคะ ก็ไม่คุ้มนะคะ ก็อยากจะให้เห็นภาพนะคะว่าทำยังไงนะคะ ถึงจะได้งานที่อเมริกา ซึ่ง อเมริกาเนี่ยมันไม่ง่ายนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ ถ้าหากเข้ามาแล้วนะคะ ก็อยากให้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเขาอะนะคะ เพราะว่า การทำงานที่นี่เนี่ย อาชีพนวดนะคะ หรือว่า massage therapist เนี่ยมันไม่ได้เป็นอาชีพที่ขาดแคลนนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณขอวีซ่ามา อย่างเช่นวีซ่าเพื่อทำงานนะคะ ทำงานนวดเนี่ยมันก็ไม่มีอีกนะคะ เพราะว่า อาชีพนวดนะคะ ก็ ไม่ได้เป็นอาชีพที่ขาดแคลนดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นคนอเมริกาหรือว่า ต่างชาติอย่างนุ้ยที่มาอาศัยอยู่ที่ประเทศเขาเนี่ย ก็คือเราสามารถไปเรียนได้แล้วก็ทำงานได้เลยนะคะ โดยที่ประเทศของเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการแรงงานด้านนั้นนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมองเห็นภาพชัดเจนนะคะสำหรับสาวๆนะคะที่กำลังจะเตรียมตัวมาอยู่นะคะในวีซ่าคู่หมั้นนะคะ วีซ่าแต่งงานนะคะ รวมถึงคนที่ปรับสถานะนะคะที่มาด้วยวีซ่าอย่างอื่นแล้วมาปรับสถานะที่เนี่ยนะคะ ถ้าสนใจก็ลองดูนะคะ ถ้าอยากทำอาชีพนวดนะคะ ก็ลองหาคลิปย้อนหลังของนุ้ยดูนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากที่รับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ